โชคชะตาระหว่างคุณกับเขานะคะ จบกันจริงใช่หรือไม่ มีแนวโน้มที่จะได้วนเวียนกลับมาปรับความเข้าใจกันหรือไม่ ถ้าคุณบังเอิญผ่านมาเจอ นี่อาจจะเป็นพลังงานของคุณก็ได้นะคะ ใครที่อยากจะรู้คำทำนาย ใครคนนั้นนะคะที่จบกันไป ให้คุณตั้งจิตนิ่งๆนะคะ นึกถึงเขา นึกถึงหน้า นึกถึงชื่อนะคะ และขอให้ไพ่ชุดนี้ช่วยตอบว่าโชคชะตาครั้งนี้จะจบกันจริงหรือไม่ มาดูซิว่าในความสัมพันธ์ที่มีปัญหากันเนี่ย จะได้กลับมาไหม ขอดูซิ ดูเหมือนว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะ มีแนวโน้ม ที่จะเป็นพลังงานของคนที่อยู่ห่างไกลนะคะ ไพ่ Chariot กับไพ่ The World เนี่ยมันจะเป็นไพ่ของ ชาวต่างชาตินะคะ หรือเป็นคนที่เดินทางบ่อยๆ หรืออาจจะเป็นคนที่แบบว่าเหมือน เรากับเขาอ่ะจะเน้นการติดต่อสื่อสารกันผ่านช่องทางออนไลน์หรือระยะไกล และก็พลังงานของคุณกับเขาอ่ะเป็นลักษณะของคนที่อาจจะรักๆเลิกๆไปๆกลับๆนะคะ มีประเด็นปัญหากันก็ห่างกันไปนะคะ แต่ก็มีการวนเวียนกลับมา หรือในบางกรณีนะคะ สถานการณ์ความสัมพันธ์ก็อาจจะมีในเรื่องของบุคคลอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ใดนะ เท่าที่ดูจากหน้าไพ่อะมองว่าในความสัมพันธ์นี้อาจจะเป็นแค่การห่างกันไป แต่ยังไม่ใช่การจบแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ระวังในเรื่องของพลังงานรักซ้อนด้วยนะ อืม ในความรู้สึกเขาตอนนี้นะคะ รู้สึกว่าเขาอยากที่จะอยู่เงียบๆนะคะ ต้องการเวลา ต้องการเวลาที่เหมือนให้เขาอ่ะได้ห่าง ห่างจากเราเพื่อไปคิดทบทวน จริงๆอ่ะมันก็เป็นข้อดีนะคะ เวลาที่เราอยู่ในชีวิตของใครคนใดคนหนึ่งอ่ะ บางทีอ่ะเหมือนมันใกล้กันอ่ะ ใกล้กันจนดูแคลน ใกล้กันจนไม่รู้ว่าอีกคนหนึ่งอ่ะสำคัญกับเราแค่ไหนนะคะ จริงๆ เขาอยู่ในช่วงของคนที่ขอเวลาไปคิดก่อน มันยังไม่ใช่การตัดจบตัดขาด และในดวงชะตาคุณกับเขานะคะ ยังมีในเรื่องของ บุญกรรมสัมพันธ์กันนะคะ เป็นพลังงานของ การติดต่อสื่อสารนะคะ แล้วก็ไพ่ใบนี้จริงๆมันคือไพ่ของคนที่เหมือนจบกันไปแล้วจะกลับมาพลิกฟื้นอีกนะคะ ห่างกันไปแล้วก็จะได้กลับมาติดต่อกันอีกนะ สิ่งที่คุณต้องทำในตอนนี้ ถ้าในกรณีที่คุณอยู่ในช่วงของการที่แบบพยายามที่จะทักไปหาเขาหรือง้อเขา พลังงานของไพ่บอกว่าให้คุณอยู่นิ่งๆ ไม่ต้องทักไป ไม่ต้องส่อง แล้วก็ไม่ต้อง action ใดๆทั้งสิ้นนะคะ แล้วก็ช่วงนี้ให้คุณย้ายโฟกัสมาที่ตัวเองนะ มาในเรื่องของการใส่ใจ ใส่ใจบุคลิกภาพ รูปร่างหน้าตานะคะ แล้วก็ไปโฟกัสในเรื่องของเป้าหมายและความสำเร็จของคุณนะ ใช้พลังงานของไพ่ Empress เหมือนเราเป็นคนที่แบบมีความ perfect อะ มีความ สมบูรณ์แบบ เราสามารถที่จะใช้ชีวิตอยู่ได้ด้วยตัวเอง ไม่ต้องไปวิ่งตามเขานะคะ และก็อยู่แบบให้เขาเห็นคุณค่านะ เมื่อเรานิ่งมากพอนะคะ มีความนิ่งมากพอ คนคนนี้เขาจะเป็นคนที่มีความ มีความดื้อ มีความชอบเอาชนะนะคะ ชอบความท้าทายนะ มันจะไปกระตุ้นเขาอะพอเราไม่ตาม แต่เราดูดีขึ้นนะ ดูสวยดูหล่อขึ้น แล้วก็ดูชีวิตแบบไปได้ดีในทุกๆเรื่องอะนะคะ ประสบความสำเร็จ มันจะไปกระตุ้นความท้าทายของเขา และเขาจะเป็นฝ่ายที่ติดต่อกลับมานะคะ เพราะว่าไพ่ติดต่อสื่อสาร ไพ่ใบนี้นะคะ มีการส่งเสียงนะ ประกาศแจ้งเตือนการที่แบบเหมือนทำให้ความสัมพันธ์นี้มันพลิกฟื้น แล้วไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของการติดต่อทางออนไลน์อยู่แล้ว ดังนั้นมองว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาครั้งนี้มันยังไม่ใช่การจบกันจริงๆนะคะ ยังมีเกณฑ์ของการที่จะต้องวนเวียนกลับมาติดต่อสื่อสารกันนะ เดี๋ยวมาดูซิว่าการกลับมาครั้งนี้นะคะ มันทิศทางความสัมพันธ์อะจะไปในทิศทางที่ดีกว่าเดิมหรือไม่ มันจะดีขึ้นไหมนะคะ สี่ไม้เท้า คุณกับเขามีโอกาสได้กลับมาปรับความเข้าใจกันนะคะ พลังงานของไพ่สี่ไม้เท้านะ ขอดูซิ จะดีขึ้นไหมอืมเขาเป็นคนที่เปิดใจยากนะคะ แล้วก็เมื่อเปิดใจยากเขาก็เลยจะตัดใครออกไปจากชีวิตเขายากเช่นเดียวกัน โอเค จะดีขึ้นหรือไม่ โอเค สถานการณ์ก็คือว่าถ้าคุณกับเขาได้กลับมาคุยกันนะ ความสัมพันธ์ในเบื้องต้นน่ะ อยากให้มันเป็นลักษณะที่ว่าเหมือนกลับมาลอง มาลองพูดคุย มาลองเรียนรู้ มาลองปรับตัวเข้าหากันก่อน อย่าเพิ่งรีบร้อนนะ อย่างเช่นพอเขากลับมาคุยแล้ว เราก็จะไปยื่นข้อเสนอเลยว่า กลับมาเราต้องคบกันเป็นแฟนเลยนะ ถ้าไม่คบกันเป็นแฟนฉันไม่เอานะ แบบนี้ไม่ได้ค่ะ มันจะทำให้เราขาดเสน่ห์ด้วยนะ ความรู้สึกของเขาก็คือ เขาไม่ต้องการการบังคับอะกลับมาแล้วบังคับให้ให้ชัดเจนให้เลือกเลยอะเขาไม่ต้องการสิ่งนั้น แต่เขาต้องการความสบายใจ เขาต้องการเอ่อลักษณะที่ว่าเราได้กลับมาคุยกันนะ ไม่รู้อะว่าเราจะเป็นเพื่อนหรือเป็นแฟนหรือเป็นคนคุย เขาอยากให้มันเป็นการที่ว่ากลับมาเรียนรู้กันใหม่ นะคะ อะไรที่เคยเป็นประเด็นปัญหาก็มาพยายามเคลียร์ใจมาพยายามปรับปรุงนะคะ เรียกได้ว่า ค่อยเป็นค่อยไปนะคะ เพราะไพ่ ไพ่ใบนี้เขาไม่ชอบให้บังคับด้วยสินะ แล้วก็ไพ่ใบนี้มันคือการทดลองการเรียนรู้การปรับเปลี่ยน ลองมาลองมาบริหารจัดการกันใหม่ซิ ทีนี้ไพ่สี่ดาบกับไพ่ The Star มันจะเห็นชัดเจนเลยว่าเขาก็ยังต้องการความสบายใจนะคะ ไม่รีบร้อนนะคะ มันเหมือนกับ บทเรียนอะการเลิกลาครั้งล่าสุดเนี่ยมันเหมือนเหมือน เป็นจุดที่เขามองว่าถ้าเรามีปัญหาความรักจนเราต้องจบ แต่อยู่ดีๆอ่ะ จะให้กลับมาคบกันใหม่ในทันทีอ่ะมันเป็นไปไม่ได้หรอก มันเหมือนเรากับเขายังต้องการเวลาไปพักฟื้นนะคะ ไปฮีลใจตัวเองนะคะ และเขาก็ยังไม่พร้อมจริงๆที่จะเอาปัญหาที่เคยเกิดขึ้นหรือหรือเอาตัวเองอ่ะเข้าไปอยู่ในสถานการณ์ที่มันจะต้องไปเจอปัญหาสิ่งนั้นอีก แต่เขายังอยากมีเราไง เขาก็ยังรู้สึกดีกับเรา แล้วก็ยังเสียดายเรา อยากจะกลับมาพูดคุย มาลองเรียนรู้ มาลองปรับความเข้าใจ นะคะ เพราะฉะนั้นที่เห็นก็คือ ในช่วง สามถึงสี่ เดือนแรกอ่ะ เขาต้องการการกลับมาพูดคุยเพื่อปรับความเข้าใจกัน แต่ยังไม่ได้ถึงขั้นว่าอยากจะกลับมาคบกันเป็นแฟน นะ แต่ไม่ได้หมายความว่าเขาจะกลับมาเล่นๆนะ เขาแค่ยังไม่พร้อมที่จะก้าวเข้าไปอยู่ในจุดจุดนั้นอีก แต่เขาก็ต้องการเวลานะคะ ต้องการเวลา ต้องการมาเรียนรู้ ต้องการให้เราทั้งคู่ได้มาลองทำความรู้จักกันนะ โอเค เดี๋ยวมาดูซิว่าขอคำขอคำแนะนำจากไพ่ดีกว่านะคะว่าไพ่จะแนะนำ โอ้ ขออภัยค่ะ กระเด็นไปนิดนึง ขอคำแนะนำจากไพ่นะคะว่าไพ่อยากจะแนะนำ อย่างไรนะคะในสถานการณ์นี้ อ่ะ ขอดูซิ ไพ่อยากจะแนะนำอย่างไรในสถานการณ์นี้ สามถ้วย พลังงานของไพ่แนะนำขึ้นมาใบแรก เขาบอกว่าให้พยายามให้เรากับเขาอะ อยู่ในความสัมพันธ์ในรูปแบบเพื่อนไปก่อนนะคะ ไพ่ใบนี้จะเป็นพลังงานของเพื่อนนะคะ เพราะตอนนี้เขาต้องการความสบายใจ เขาไม่ต้องการความสัมพันธ์ที่มาผูกมัดเขาจนอึดอัดนะคะ คือเราต้องทำตัวยังไงก็ได้ให้เขารู้สึกว่าเหมือนเราเป็นเพื่อนน่ะนะคะ เหมือนเราเป็นคนที่เหมือนเข้าใจอ่ะ เข้าอกเข้าใจอ่ะ คลิกกันน่ะ เออ กินเที่ยวปาร์ตี้สังสรรค์ได้ หรือเป็น feel แบบว่าเหมือนอยากคุยก็คุยไม่อยากคุยก็ไม่คุย มัน มันสบายใจกันน่ะ เหมือนเราเป็นเพื่อนของเขาอ่ะนะ เบื้องต้นให้ทำตัวเหมือนเรากับเขาเป็นเพื่อนกัน ให้เขารู้สึกสบายใจ ให้เขารู้สึกปลอดภัย ไพ่ Wheel of Fortune ต้องใช้เวลานะคะ ให้เวลาก็คือให้เวลาเขาอะกับเราได้ค่อยปรับตัวเข้าหากันนะ และก็อาจจะต้องให้ระยะห่างเขาด้วย อย่าพยายามแบบว่ามาถึงปุ๊บ เร่งรัดเลย ฉันอยากเป็นแฟน ฉันต้องได้สถานะ ไม่ได้ เบื้องต้นต้องให้ความรู้สึกแบบเพื่อน แล้วก็ต้องใช้เวลานะคะ ค่อยเป็นค่อยไป นะคะ คนเรามันจะคู่กันยังไงมันก็หนีกันไม่พ้น อ่า ไพ่ Wheel of Fortune นะคะ กับไพ่อัศวินเหรียญ เขากลับมารอบนี้เขาไม่ต้องการ ความสัมพันธ์ที่รีบร้อน เหมือนเราอ่ะถือเหรียญอยู่ในมือ เราต้องการจะเอาไปลงทุนทำอะไรสักอย่างอ่ะ ถ้าเราปุบปับใจร้อนอ่ะ มันก็คงจะสูญเสีย สูญเสียเหรียญที่อยู่ในมือไป แต่ถ้าเราค่อยๆศึกษา ค่อยๆเรียนรู้ ค่อยๆดูกันไปอ่ะ เขามองว่าการลงทุนครั้งนี้ที่จะกลับมาลองคบกันในอนาคต มันอาจจะทำให้ความสัมพันธ์อ่ะ มันไปต่อกันได้ดีนะคะ ไม่ต้องการที่จะกลับมาแล้วแบบ กลับมาแล้วเพื่อเลิกกันอ่ะ เขาไม่ต้องการสิ่งนั้น เขาต้องการที่ ให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้กลับมาเป็นเพื่อนกัน และรอเวลาพัฒนา และครั้งนี้เขามองว่าถ้ามันพัฒนาได้นะคะ สี่ไม้เท้าขึ้นมา อยากมองไปถึงขั้นแต่งงาน นะคะ คือไพ่ อัศวินเหรียญกับไพ่สี่ไม้เท้า เขาอาจจะอยาก บางคนก็คืออยากมาแต่งงานกับเรานะ สร้างครอบครัวกับเราจริงจังหวังแต่งนะคะ เพราะว่าไพ่ใบนี้มันจะเป็นธาตุดินนะคะ แล้วนี่จะเป็นไพ่ที่เกี่ยวกับแต่งงานและครอบครัว หรือบางกรณีเขาอาจจะอยากทำธุรกิจร่วมกับคุณก็ได้นะคะ เพราะว่าสามถ้วยนี้มันก็จะเป็นไพ่ที่แบบว่าเหมือนเป็น partner เหมือนเป็น เหมือนเป็นหุ้นส่วนนะคะ เออ ก็เป็นไปได้ ทั้งอยากกลับมาคบกับคุณนะ รักจริงหวังแต่ง หรือบางคนก็คืออยากกลับมาทำธุรกิจร่วมกันกับคุณ มาสร้างหลักฐานสร้างหลักทรัพย์ให้มั่นคงก่อน แล้วเรื่องของอนาคตค่อยว่ากันอีกทีก็เป็นไปได้นะคะ แน่นอนค่ะ ห้าถ้วยอ่ะ เขาอ่ะไม่เคยลืมคุณ ไม่เคย move on จากคุณนะคะ แล้วก็ ตอนช่วงที่คุณกับเขาห่างกันไปนะคะ เขาก็มีไป ไปเปิดโอกาสไปคุยกับคนใหม่ๆ แต่มันก็แปลกนะคะ คนใหม่ๆเหล่านั้นนะที่เข้ามายื่นข้อเสนอดีๆในชีวิตเขาอะ ไม่มีใครทำให้เขาอะสามารถที่จะลืมได้นะคะ และจากประสบการณ์ที่เรากับเขาเคยผิดพลาดกันมาแล้ว เคยเลิกกันไปแล้วอะ เขาอยากให้เอาบทเรียนตรงนั้นอะมาเป็นมาเป็นจุดที่เหมือนคอยเตือนใจอะคอยเตือนสติให้เรากับเขาอะระมัดระวังนะคะ ดังนั้นครั้งนี้ต้องกลับมาแบบรอบคอบกว่าเดิม มันจะได้ไม่เกิดการเลิกลาซ้ำซากนะคะ ความรักยังคงมีแต่มันไม่จำเป็นว่าความรักน่ะ มันจะต้องแบบเหมือนถูกแปลเปลี่ยนออกมาเป็นรูปแฟนอ่ะเขาเขารู้สึกว่าความสัมพันธ์แบบแฟนอ่ะเก็บไว้ในใจก่อน ทดไว้ในใจก่อน เบื้องต้นอ่ะขอกลับมาเป็นแบบเพื่อนก่อนนะ นี่คือสิ่งที่เห็นจากตรงนี้นะคะ อ่ะใบต่อมาสิ ยังไม่พร้อมกับความรักที่มันทะลุเข้ามาอย่างรวดเร็วนะคะ ยังไม่พร้อมจริงๆสำหรับความรักในลักษณะนั้นนะ ยังมีกำแพงอยู่นะคะ ต้องการความสบายใจ ต้องการ safe zone ต้องการคนที่ ใจเย็นๆ รอได้นะคะ และเขาต้องการความรักที่เขารู้สึกว่าเขาสบายใจอ่ะ เป็น safe zone ของเขาอ่ะนะคะ และทำให้เขาสามารถที่จะเป็นเป็นตัวของตัวเองได้มากที่สุด The Lover โอเค The Lover คุณฉันฉันว่าฉันได้สองใบอ่ะ อ่ะ โอเค The Lover นะคะ แล้วก็ เก้าเหรียญ The Lover กับสี่ไม้เท้า หมอณชามองว่า คุณกับเขามีพลังงานของความเป็นเนื้อคู่กัน ในดวงชะตามันยังไม่จบจริง มันยังมีโอกาสที่จะได้กลับมาพัฒนาความสัมพันธ์จนถึงขั้นแต่งงาน เพียงแต่ว่าอย่างที่บอกว่าบทเรียนอะที่ทำให้เรากับเขาเคยเลิกกันอะมันก็เป็นตัวที่มาเตือนย้ำนะคะ ว่าการกลับมาครั้งนี้อย่ารีบร้อน ให้เวลานะคะ ให้เวลาทั้งคุณกับเขาค่อยเป็นค่อยไป เพราะตอนนี้มองว่าเขายังอยากที่จะได้ความอิสระนะคะ เขาเขายังต้องการความอิสระอยู่ ไม่ต้องการรีบร้อนนะ แล้วก็ยังมีกำแพงอยู่นะคะ ความรักทดไว้ในใจ แสดงออกมากันในรูปแบบเพื่อน แล้วก็ให้เวลานะคะ ให้เวลาในการศึกษาดูใจกันไปก่อนนะคะ นี่คือ คำแนะนำจากไพ่นะ ถ้าคุณคิดว่า ถ้ากลับมาครั้งนี้ได้กลับมาคุยกันอ่ะ จะพุ่งไปเลยเอายังไงอ่ะ พักก่อนนะคะ นิ่งไว้นะ ทำตัวเป็นเพื่อนไปนะคะ ในอนาคตถ้าดวงมันจะคู่กันยังไงมันก็หนีกันไม่พ้นนะคะ โดยรวมก็จะประมาณนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ